Heat wave and drought. A heat wave is when there are high temperatures and it is much hotter than normal. In many areas, heat waves are not a problem. However, in parts of Australia, temperatures may reach forty-eight องศาเซลเซียส in a heat wave and last for a few days or even months, and in some places, such as parts of East Australia, heat waves can cause drought. In a drought, there is not enough water for farmers to grow food. In some cases, people die because they not have enough water to drink. Droughts are common in many countries in Africa, but in the last ten years, droughts have also happened in Afghanistan, China, and Iran. คลื่นความร้อนและภัยแล้ง คลื่นความร้อนคือช่วงที่มีอุณหภูมิสูงและร้อนกว่าปกติมาก ในหลายพื้นที่ คลื่นความร้อนไม่ใช่ปัญหาอย่างไรก็ตาม ในบางส่วนของออสเตรเลีย อุณหภูมิอาจสูงถึง สี่สิบแปด องศา ในช่วงคลื่นความร้อน และกินเวลานานกว่าหลายวันหรือหลายเดือน ในบางพื้นที่ เช่นบางส่วนของออสเตรเลียตะวันออก คลื่นความร้อนอาจจะทำให้เกิดภัยแล้ง ในภัยแล้ง น้ำจะไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรในการในการปลูกอาหาร ในบางกรณี ผู้คนเสียชีวิตเพราะไม่มีน้ำเพียงพอสำหรับดื่ม ภัยแล้งเป็นเรื่องปกติในหลายประเทศในแอฟริกา แต่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ภัยแล้งยังเกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน จีน และอิหร่านอีกด้วย